สวัสดีจ้า สวัสดีแม่แม่พบกับเราช่องพลาย ทองคูณนะคะ วันนี้ก็ มีแม่ผู้ใจดีนะคะ ได้ส่งมันเพลา แล้วก็มันแก้ว นะคะ มาให้ครอบครัวน้อง แม่ดอกรักน้องทง ป้าแพรนะคะ น้องบุญดีนะคะ วันนี้นะคะเนี่ย วันนี้นะคะ จากคุณแม่รัตดาวันนะคะ ที่ได้ ส่งผลไม้มาให้น้องทั้งสามเชือกนะคะ วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ คุณแม่รัตดาวันนะคะ ที่เมตตานะคะ ครอบครัวแม่ดอกรักป้าแพรน้องบุญดีนะคะแต่ก็ได้ช่วยเหลือ ผลไม้นะคะ ให้น้องๆนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ก็ขอให้แม่จงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ แม่คะ วันนี้ก็ ไปดูสามสาวกันนะคะ อยู่ที่หลังบ้านนะคะ เขาทำอะไรกันนะคะ วันนี้ป้าแพรก็มา ครบสามเชือกแล้วนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะนี่ ไปดูป้าแพรกันนะคะ กับแม่ดอกรักน้องบุญดีนะคะ สามสาวนะคะมีแต่สาวสวยๆเลยนะคะนี่ ดูเรียงกันนะคะ อยู่ที่ร่มนะคะ วันนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ อยู่สามเชือกเลยนะคะ อันนี้ป้าเพสุดสวยนะคะ ป้าเพมาแล้วนะคะ อันนี้แม่ดอกรักอยู่ฝั่งนี้นะคะนี่ ก็ได้กินสับปะรดนะคะ สับปะรดจาก แม่ FC นะคะ ได้ช่วยเหลือช้างตกงานนะคะ ที่คุณแม่ได้ไปรับ มาที่วัด อาเกรียงนะคะ ไปรับมาให้น้องๆนะคะนี่ มีแม่ท่านหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาช่วยเหลือ ช้างตกงานนะคะ ก็มีป้าเพน้องบุญดีแล้วก็ โมรานุยนะคะ ที่ ช้างตกงานนะคะนี่ก็ได้ไปรับผลสับปะรดนะคะ มาให้น้องๆนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณอีกท่านหนึ่งนะคะ แม่ FC นะคะ ที่ช่วยอาหาร ต้นสับปะรดนะคะ ให้น้องๆนะคะ อันนี้ป้าเพ วันนี้ป้าแพรคนสวยอ่ะสวัสดีแม่ FC หน่อยลูกสวัสดีจ้าที่สวย เร็วๆเสียง เสียงหวานๆเร็วๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็วๆ เสียงหน่อยลูกจ้าที่สวย หวานๆ สวัสดีหน่อยสวัสดีอีกสวัสดีจ้าเออ วันนี้นะคะก็มาพบกับครอบครัว แม่ดอกรักป้าเพน้องบุญดีนะคะ ได้อยู่สามสาวได้อยู่ สามสาวอยู่ด้วยกันแล้วนะคะนี่ อันนี้ก็ดูแม่ดอกรักสุดสวยของเรานะคะ อยู่ฝั่งนี้ อ้าวสวัสดีค่ะก่อนเร็ว วันนี้แม่ดอกรักมีเสียงไหมเนาะ กำลังเคี้ยวอยู่นะคะ กำลังเคี้ยวอยู่ไม่มีเสียง เสียงสวัสดีสวยๆ สามสาวเรียงกันแต่สาวสวยๆจ้ำม่ำนะคะอุดมสมบูรณ์เลยนะคะนี่ ปะลูก ถอยหลังแล้ว โอ้ยสวัสดีขอใหญ่เลยนะคะ อันนี้นะคะก็บุญดีอยู่ฝั่งโน้นนะคะนี่ อันนี้บุญดีนะคะ ขาดแต่น้องโมละนุยนะคะโมละนุยไม่ได้มาด้วยนะคะนี่ เพราะว่าอยู่กับเจ้าของเขานะคะโมละนุย อันนี้บุญดีก็มาอยู่กับครอบครัวแม่ดอกรักนะคะ ดูเอาต้น สับปะรดนะคะ วางไว้บนที่หัวนะคะได้เล่นนะคะนี่ บุญดีจะเป็นช้างที่กินอาหารจะช้ากว่าช้าสักนิดนะคะเพราะว่าบุญดีของเรานะคะนี่ฟันเกะฟันของน้องนะคะไม่ ไม่ค่อยเสมอนะคะ จะกินหญ้าช้า โอ้ดูมาดูป้าเพโมโห โกรธแล้วนะคะ เล่นโซ่ใหญ่เลย ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ FC นะคะ ที่ช่วยต้นสับปะรดนะคะ ให้น้องช้างตกงานนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มีออเดอร์ผลไม้นะคะ ของคุณแม่รัตดาวันนะคะ ได้เข้ามา ส่งให้ครอบครัวแม่ดอกรักบุญดีป้าเพนะคะ ก็ขอบคุณคุณแม่รัตดาวันนะคะ อีกครั้งนะคะนี่ ดู ดอกรักนะคะ ได้กินไม่สนใจใครเลยนะคะ ได้กินหญ้านะคะนี่ ไม่สนใจใครเลยนะคะ กินอย่างเดียว แม่ดอกรักขอกินอย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็ได้ยืน ตากแดดนะคะ บรรยากาศหนาว อันนี้ก็มาพบกับครอบครัวน้องทองคูณนะคะ อีกครั้งนะคะ แม่ดอกรักป้าเพน้องบุญดีนะคะเนี่ย ก็หายหน้าหายตาไปหลายวันนะคะ วันนี้ก็มาลงคลิปให้แม่ๆได้ชมนะคะ ว่าน้อง วันนี้ครอบครัวน้องแม่ดอกรักก็ป้าเพนะคะ ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะคะเนี่ยกลับมาเยี่ยมแม่ดอกรักนะคะ แม่ดอกรักเขาก็ดีใจนะคะ ดีใจมาก ดีใจนะคะ ที่พี่สาวกลับมาหาแล้วนะคะ วันนี้ก็มีสมาชิกมาเพิ่มนะคะ มาเพิ่มครบสามเชือกแล้วนะคะนี่ ใครไปไหนมาไหนแม่ดอกรักไม่สนใจขอกินก่อนนะคะ วันนี้ขอกิน สับปะรด หวานหวานอาหารก่อนนะคะนี่เพราะว่าวันนี้ก็ได้เปลี่ยน อาหารใหม่นะคะได้ต้นสับปะรดนะคะได้มา จากแม่ FC ผู้ใจดีนะคะที่ ช่วยเหลือช้างตกงานนะคะนี่ โอ้ยหิวหิวหิว หิวหิว กินอย่างเดียวขอกินก่อนขอกินก่อนหิวจังเลย คุณแม่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดกระดิ่งนะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ ช่องพลาย ทองคูณแม่ดอกรักป้าแพรน้องบุญดีนะคะวันนี้นะคะเนี่ย บรรยากาศ วันนี้นะคะ สมาชิกมาเพิ่มอีกแล้วหนึ่งเชือก ดูป้าแพรก็ยืนหลับเลยนะคะ โอ้ยยืนหลับท่าอะไรนะ แต่ละเชือกนะคะนี่ดูดู สองเชือกเขาจะนิ่งนะคะนี่ แม่ดอกรักได้กินก็นิ่งบุญดีก็นิ่งนะคะ มีคน มีป้าเพนะคะนี่ ที่กินอาหาร น้อยกว่าเพื่อนนะคะ ไม่ค่อยกินต้นสับปะรดเท่าไหร่นะเนี่ย คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ ครอบครัวน้องทองคูณแม่ดอกรักป้าแพรด้วยจ้า สวัสดีค่ะ